ตัวค่ะ สามสี่หนึ่งเป่าลมออกก่อนเอาใหม่ สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ๊ะไม่ถึงเฉยเลย เมื่อกี้ยังถึงอยู่เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาเริ่มที่8นะ หายใจเข้า อย่าแรงมากเหมือนที่ teacher บอก สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 <laughs> very good เริ่มต้นใหม่จาก4วิ ไม่เป็นไร เราถึงต้องฝึกหายใจ เริ่มนี้นะ เตรียมตัว ดูโน้ตก็ได้จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะ ดูโน้ตดูโน้ตค่ะ เหลือบๆมองนะลูก <coughs> แต่เวลาเราหายใจเราต้องเชิดขึ้นหน่อยนะเชิดหน้าขึ้นนิดนึง เยอะไป โอเค สามสี่หนึ่งสองสามสี่ in หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่เป็นไรได้แค่10ก็ยังดีอ่ะนิ่ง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 เดี๋ยวเล่นตัวนะ อ่ะขออีกครั้งเดียว เริ่มจาก4วิ สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เอาใหม่ไม่เป็นไรอ่ะเริ่มจาก8วินะ สามสี่หนึ่งสองสามสี่ in หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ in สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไม่ถึง10 <laughs> ไม่เป็นไร อ่ะ8 วิอีกทีหนึ่งยืนเฉยๆยืนเฉยๆยืนนิ่งๆหน่อย8 วินะสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12เก่งมากโอเค